ขายดีแต่นี่มันร้านเก่าแก่แล้วเวลาวันเสาร์วันอาทิตย์เรียงคิวเลย คนเยอะ58 ปีแล้ว เราขายชานมปังชาเนยน้ำตาลนม อ๋อนั่นนู่นน้ำมันก็ชาเย็นเนี่ยนมปังชาเนยน้ำตาลและนม นมปังก็อบเองปิ้งเองทั้งอบทั้งปิ้ง